เคยไหมคะคุณบางวันที่เราแต่งหน้าไม่ติดอะลงแป้งไงก็ลอกเป็นขุยเนาะอัดครีมบำรุงผิวเข้าไปยังไงมันก็ไม่ดีขึ้นสาเหตุส่วนหนึ่งเนี่ยค่ะมาจากการที่เราผิวแห้งเสียนะในช่วงที่ผิวเราขาดน้ำเนี่ยค่ะก็ทำให้ผิวเราไม่ชุ่มชื้นไม่เต่งตึงแล้วก็แต่งหน้าไม่ติดได้นะคะซึ่งการดูแลผิวที่ยั่งยืนจริงๆมันก็ควรจะดูแลจากภายในควบคู่กันไปกับการทาครีมบำรุงผิวเนาะอย่างเช่นดื่มน้ำให้เพียงพอเลี่ยงพวกชากาแฟนะคะทานอาหารที่มีประโยชน์พวกผักผลไม้ต่างๆที่มีประโยชน์เนี่ยค่ะควรทานเยอะๆนะคะที่สำคัญพักผ่อนต้องเพียงพอด้วยนะรวมถึงหนึ่งในกระแสยอดฮิตจริงๆก็คงหนีไม่พ้นการทานคอลลาเจนเนาะก็จะเป็นการเสริมเพื่อไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในชั้นผิวเนี่ยค่ะให้ผิวดูยืดหยุ่นให้ผิวชุ่มชื้นนะแล้วก็ลดริ้วรอยได้นอกจากที่เราจะเห็นเขาขายเป็นแบบเม็ดแบบผงสำหรับเอาไปชงแล้วใช่ไหมคะปัจจุบันก็มีหลายๆแบรนด์นะคุณคุณที่ทำออกมาในรูปแบบคอลลาเจนผสมพร้อมดื่มที่เป็นแบบขวดนะคะทำออกมาเยอะแยะเลยวันนี้หม่องคัดมาทั้งหมดห้ายี่ห้อนะคะเครื่องดื่มผสมคอลลาเจนนะที่เราแบบเห็นกันบ่อยๆนะน้องๆในออฟฟิศหม่องก็ชอบดื่มกันนะคะแต่ละยี่ห้อเนี่ยจะแตกต่างกันยังไงมีข้อดีข้อเสียไงเดี๋ยววันนี้ชวนคุณคุณมาเช็คกันในรีวิวนี้เลยค่ะ สูตรแรกนะคะคุณคุณ วู้ดดี้ซีล็อคคอลลาเจน มิกซ์เบอร์รี่ นะคะ คือ วู้ดดี้ซีล็อค เนี่ยเขาเป็นตัวท็อปของเครื่องดื่มวิตามินซีสูงอยู่แล้วแหละแต่ตัวใหม่ล่าสุดที่ออกมาเนี่ยค่ะที่เป็นแบบฝาสีชมพูแล้วก็เป็นกลิ่น mixed berry เนี่ยนะคะเขาใส่คอลลาเจนเปปไทด์มา สองพัน มิลลิกรัมนำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะจุดเด่นของสูตรนี้คือเขามีคอลลาเจนรวมมากับวิตามินซีซึ่งวิตามินซีเนี่ยใส่มา สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณที่แนะนำต่อวันนะถ้าคิดเป็นมิลลิกรัมก็อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิกรัมต่อขวดนะคะตัววิตามินซีผมค่อนข้างพูดไปบ่อยนะคะว่านอกจากจะช่วยให้ผิวขาวใสช่วยต้านอนุมูลอิสระแล้วเนี่ยค่ะเขายังมีส่วนไปช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนที่ชั้นผิวเราอีกด้วยนะคือยังไม่หมดเท่านี้นะคะคุณยังมีรายงานอีกว่าวิตามินซีเนี่ยสามารถช่วยกระตุ้นการสร้างสารจำพวกไขมันที่เป็นส่วนประกอบสำคัญของผิวหนังกำพร้าชั้นนอกหรือว่าชั้น stratum corneum เนี่ยค่ะซึ่งไขมันพวกนี้จะเป็นตัวเชื่อมให้ corneocyte เรียงตัวกันแบบเป็นระเบียบที่หลายคนอาจจะรู้จักกันก็คือว่าเขาเปรียบเหมือนการเชื่อมกันของอิฐกับปูนที่เรียกว่าทฤษฎี brick mortar model อะค่ะเมื่อการเรียงตัวของเซลล์ผิวเนี่ยเป็นระเบียบโครงสร้างของผิวก็จะแข็งแรงขึ้นจะสามารถลดการสูญเสียน้ำที่ผิวทำให้ผิวเรียบเนียนขึ้นก็เรียกได้ว่าเป็นการมาเสริมฤทธิ์การบำรุงให้ผิวใสชุ่มชื้นแข็งแรงขึ้นเนาะให้สังเกตที่ตัวบรรจุภัณฑ์บรรจุภัณฑ์ของ วู้ดดี้ซีล็อค จะเป็นแบบขวดเขียวช่วยในการกรองแสงนะคะตัวฝาล็อกจะเป็นแบบฝาล็อกพิเศษสองชั้นนะคะเหตุผลก็เพื่อว่าที่จะคงคุณค่าของสารอาหารเนี่ยไว้จนกว่าจะมีการเปิดฝาดื่มนะแล้วเขาก็ใช้ก๊าซไนโตรเจนในการบรรจุเพื่อที่จะคงความสดของวิตามินซีไว้คือถ้าเรากลับไปดูผลการวิเคราะห์ในเครื่องดื่มผสมวิตามินซี สี่สิบเจ็ด ตัวอย่างของมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคอะคือที่ข่าวออกไปเมื่อปลายปีที่แล้วเนาะพบว่าปริมาณวิตามินซีของสองผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มผสมวิตามินซีก็คือ วู้ดดี้ซีล็อค Lemon แล้วก็ วู้ดดี้ซีล็อค Orange นะคะมีปริมาณวิตามินซีสูงเลยทีเดียวจริงๆเครื่องดื่มทุกแบรนด์ที่หม่องจะรีวิวในวันนี้หม่องชิมมาหมดแล้วนะเดี๋ยววันนี้จะชิมไปพร้อมกันอีกทีนะคะ สูตรนี้ วู้ดดี้ซีล็อค คอลลาเจน มิกซ์เบอร์รี่ เนี่ยออกแนวรสชาติหวานอมเปรี้ยวคือหอมกลิ่น mix berry นะคะอร่อยสดชื่นดื่มง่ายค่ะคุณไม่คาวเลยปริมาณต่อขวดเขาเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิลิตรนะคะราคาขวดละสิบห้าบาท
คุณคุณที่สนใจก็หาซื้อได้ที่เซเว่น ซี เจ มอร์
นะคะร้านถูกดีมีมาตรฐานแล้วก็ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศได้เลยค่ะต่อไปสูตรที่สองค่ะคุณครูซีวิต พลัส คอลลาเจน มิกซ์เบอร์รี่นะคะของซีวิตสูตรนี้เป็นสูตรที่เพิ่งออกใหม่นะคะใส่คอลลาเจนมาทั้งหมด หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะคะตัวคอลลาเจนก็จะน้อยกว่าของ วู้ดดี้ซีล็อค เนาะส่วนวิตามินซีเนี่ยใส่มา สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มาช่วยให้ผิวดูชุ่มชื้นยืดหยุ่นลดเลือนริ้วรอยนะคะคล้ายคลึงกับสูตร วู้ดดี้ซีล็อค คือถ้าดูที่ขวดเขาเขาจะเป็นขวดใสเนาะคุณคุณเดี๋ยวมาชิมรสชาติกัน รสชาติจะออกแนวเปรี้ยวเบอร์รี่นะคะจะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ปริมาณต่อขวดเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะคะราคายี่สิบบาทค่ะก็หาซื้อได้ทั้งเซเว่น แฟมิลี่มาร์ท เทสโก้โลตัส บิ๊กซีหรือร้านค้าทั่วไปก็มีนะคะต่อไปสูตรที่สามนะคะ เซ็ปเป้ บิวติดริ้ง คอลลาสกินนะคะเซ็ปเป้ บิวติดริ้ง สูตรสีชมพูเนี่ยเขาปรับสูตรใหม่นะคุณจากที่แต่เดิมเนี่ยคอลลาเจนเขา หนึ่งพัน มิลลิกรัมตอนนี้ปรับมาเป็น สองพัน มิลลิกรัมแล้วนะผสมกับน้ำองุ่นขาวอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสูตรนี้มีวิตามินซีด้วยค่ะแต่ว่าใส่มาแค่ สี่สิบ มิลลิกรัมก็ไม่ได้เยอะมากเนาะอย่างวิตามินซีก็อย่างที่บอกว่ามากระตุ้นการสร้างคอลลาเจนมากระตุ้นการสร้างกรดไขมันที่จำเป็นกับผิวเราสูตรนี้ใส่วิตามินอีมาด้วยนะคะก็ใส่มานิดนึงนะสามมิลลิกรัมก็มาเสริมฤทธิ์กับวิตามินซีในการช่วยต้านอนุมูลอิสระเขามีสารสกัดจากเห็ดหูหนูขาวด้วยนะคะที่มาช่วยให้ผิวดูชุ่มชื้นนะเพราะว่าเห็ดหูหนูขาวเนี่ยเขาจะอุดมไปด้วยสารที่ชื่อว่า hyaluronic acid คุณคุณคุ้นหูเนาะก็คือไฮยานั่นแหละตัวขวดบรรจุภัณฑ์ก็จะเป็นแบบพลาสติกใสนะคะ รสชาติก็จะมีความหวานของแบบน้ำองุ่นขาวหน่อยแต่ว่าเวลากลืนปลายลิ้นมันจะได้ความรู้สึกแบบบอกไม่ถูกอ่ะขวดนี้ขนาดสามร้อยหกสิบมิลลิลิตรนะคะราคายี่สิบบาทค่ะคุณคุณที่สนใจก็หาซื้อได้ที่เซเว่นนะ Family Mart ที่ท็อปก็มีนะคะหรือว่าจะเป็นร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศก็หาซื้อได้เลยต่อไปสูตรที่สี่นะคะสูตรนี้คือพิงค์กูต้าคอลลาเจนค่ะสูตรนี้ใส่คอลลาเจนมา หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะคะแล้วก็มีน้ำองุ่นขาวมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ สูตรเด่นอีกอย่างก็คือใส่กลูตาไทโอนมาหนึ่งร้อยมิลลิกรัมกลูตาไทโอนก็เป็นสารที่มาช่วยเสริมฤทธิ์ทำให้ผิวขาวใสนะโดยเขาสามารถไปยับยั้งการสร้างเม็ดสีที่เป็นสีเข้มนะคะพอยับยั้งการสร้างเม็ดสีเข้มใช่ไหมก็จะผลิตเม็ดสีผิวนะที่เป็นสีขาวอมชมพูมากขึ้นตัวกลูตาไทโอนไม่ใช่แค่มีส่วนช่วยผิวขาวใสนะคะเขายังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญตัวหนึ่งของร่างกายเราเลยซึ่งปกติกลูตาไทโอนจะทำงานได้ดีเมื่อทำงานควบคู่กับวิตามินซีแล้วก็วิตามินอีสูตรนี้ก็ใส่วิตามินซีแล้วก็ E มาด้วยใส่วิตามินซีมา ยี่สิบ มิลลิกรัมแล้วก็วิตามิน E มาอีก สิบ มิลลิกรัมนะคะก็ไม่ได้เยอะหรอกก็มองว่าใส่มาช่วยในการเป็นกิมมิคหรือว่าอย่างน้อยได้รับนิดหน่อยก็ยังดีแพ็กเกจเป็นแบบขวดแก้วนะคุณคุณแต่เขาก็มีการเคลือบฉลากปิดให้ทึบหมดนะเนาะเพื่อป้องกันการเสื่อมของพวกสารต่างๆข้างในรสชาตินะเดี๋ยวมาชิมกัน อันนี้คือรสชาติออกหวานเลยนะ ไม่มีปลาแรมเปรี้ยว ขวดนี้ขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะคะ ราคา ยี่สิบบาทค่ะ ก็หาซื้อได้ที่เซเว่นหรือว่าร้านค้าทั่วไปได้เลย ต่อไปสูตรที่ห้านะคะ สูตรนี้คือ Gen C นะคะ Gen C Orange Flavor Beverage Plus Vitamin and Collagen นะคะ เป็นเครื่องดื่มรสส้มผสมวิตามินและคอลลาเจน สูตรนี้แตกต่างจากสูตรอื่นหน่อยตรงที่เขาไม่ได้เน้นคอลลาเจนสักเท่าไหร่นะ ใส่คอลลาเจนมา ห้าร้อยมิลลิกรัม เป็นคอลลาเจนในน้ำส้มนะคะ แล้วก็มีวิตามินซีอยู่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อาร์ ดี ไอ นะ ก็คือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิกรัมเนาะ มาช่วยเสริมให้ผิวยืดหยุ่นให้ผิวชุ่มชื้นกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ อ่า แต่ว่าสูตรนี้มีไกลซีนนะคะ ใส่มา ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมนะคะ ไม่ได้เยอะ ก็ตัวไกลซีนเนี่ยเขาเป็นกรดอะมิโนเนาะ ก็เป็นสารตั้งต้นของคอลลาเจนชนิดหนึ่งนะคะ ก็มีส่วนมาช่วยในการสร้างคอลลาเจนได้ มีโคเอนไซม์ คิว เท็น ค่ะ มาช่วยต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดเลือนริ้วรอย สูตรนี้ใส่วิตามินมานะคะ อย่างที่บอกว่าเขาเป็นเครื่องดื่มวิตามินใช่ไหม ก็จะมีวิตามิน B วิตามิน A วิตามิน D นะคะ เป็นตัวช่วยมาเสริมการทำงานของระบบต่างๆในร่างกายเน้นไปที่เรื่องของสุขภาพ ลักษณะเป็นขวดแก้วใสนะจริงๆถ้าฉลากปิดทึบไปทั้งหมดตรงบริเวณคอขวดเนี่ยก็จะดีนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ยังเหลือช่องให้แสงเข้าได้อยู่ รสชาติกลิ่นใดๆก็น้ำส้มเลย นะคะ ขนาดเขา หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะ ราคา สิบห้า บาทค่ะ ใครสนใจก็หาซื้อได้ที่เซเว่นเนาะ คราวนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวหมองสระตะให้ว่าเวลาเราจะเลือกทานเครื่องดื่มเราเนี่ยค่ะ เราจะเลือกยังไง คือหลังจากที่หมองคัดมาทั้งหมด ห้า ยี่ห้อในวันนี้นะคะ สำหรับคุณคุณที่ต้องการเพิ่มความยืดหยุ่นบวกกับต้องการความ fresh แบบขวดเดียวจบเนี่ยค่ะ หมองแนะนำเป็นสูตร วู้ดดี้ ซี ล็อค คอลลาเจน มิกซ์เบอร์รี่ นะ เพราะว่าเขาใส่คอลลาเจนเปปไทด์มา สองพัน มิลลิกรัมจากญี่ปุ่นแหละ ก็ถือว่าเยอะทีเดียวถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นนะคะ แล้วก็วิตามินซีก็ให้สูงถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ใส่มาก็เป็นตัวมาช่วยเสริมการสร้างคอลลาเจนให้กับผิวนะคะ รวมถึงตัวบรรจุภัณฑ์เขาค่อนข้างออกแบบมาดีนะ อย่างที่บอกว่าเป็นขวดแก้วเขียวกรองแสงเนาะ ก็จะดีกว่าขวดแก้วใสธรรมดา เพราะเขาสามารถที่จะกักเก็บวิตามินซีให้อยู่ในขวดเนี่ยได้นานขึ้น ทั้งหมดทั้งมวลก็แค่ สิบห้า บาทนะคะ แถมสดชื่นอร่อย มองว่าอันนี้คุ้ม แต่ถ้าคุณคุณอยากเน้นเป็นสูตรที่เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวก็จะเป็นสูตร เซ็ปเป้ บิวตี้ดริงค์ คอลลาสกิน นะคะ เพราะว่าใส่คอลลาเจนมาเยอะเหมือนกันค่ะ สองพัน มิลลิกรัม แต่ว่าตัวปริมาณวิตามินซีก็จะน้อยลงมากว่า วู้ดดี้ซีล็อก นะ แต่บรรจุภัณฑ์เขาจะเป็นขวดพลาสติกค่ะ แต่เมื่อเทียบราคากับปริมาณก็โอเคอะถูกลงมาหน่อย ใดๆก็คือว่าเครื่องดื่มที่หมองรีวิวมาในวันนี้เขาเป็นตัวช่วยนะคุณคุณ จริงๆถ้าคนที่อยากสุขภาพดีต้องดูแลเรื่องอื่นไปควบคู่กันหมองพูดเสมอ แต่ก็อย่างที่บอกนะคะว่าลางเนื้อชอบลางยาแต่ละคนอาจจะชอบไม่เหมือนกันเนาะ ใครกำลังมองหาผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มที่เป็นอาหารผิวอยู่ก็อย่าลืมมาเมาท์มอยกันนะคะ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ค่ะยังหมองก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ให้กับคนที่คุณรัก ฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่อง GURUCHECK วันนี้กูเรียมังไปแล้วนะคะ